กราบสวัสดีครับ
ก็ออกช่อง
นี่ครับอยู่กับช่อง BAS IS HERE ครับเราวันนี้นะครับเราก็มาถ่ายหนังสั้นเรื่อง Emo
Emotion ครับผม
ใช่ครับ
กล้องอยู่ไหนเนี่ย
กล้องอยู่นี่
โอเค Emotion ครับ Emotion นะครับ เป็นหนังสั้นภาคต่อจากเรื่อง อ่ะบทปิวแล้วเป็นหนังสั้นภาคต่อจากเรื่องคนสุดท้ายนะครับ ในจักรวาลหนังสั้นช่อง Meaningful Band นั่นเอง
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องเส่งนะครับ แล้วก็
Meaningful Band
I G S E N G K U B เส่งนะครับ
ครับก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศไปให้ดูกันนะครับ ส่วนใหญ่อะบรรยากาศไม่ค่อยถ่ายเยอะบอกเพราะผู้กำกับไม่ให้ถ่าย
เฮ้ยจะถ่ายไปเถอะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวแบบไป spoil อะครับ
ถือกล้อง
เฮ้ยเอาเอากล้องมา เอากล้องมา เฮ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปทีละคนแม่งเลย
ก็อยู่กับช่องเส่งนะครับ
เฮ้ย ขอใช้เวลาถ่ายรูปสักห้านาที เดี๋ยวจะลงไปหาอะไรกินกันละ
เสียงนะคะ
พระเอกสุดหล่อ
พระเอกเขานี่ไอ้เหี้ย
นี่พระเอกคนนี้
เออ งงไหมเนี่ย เรื่องนี้โฟกัสเข้าตัวอ่ะ
นี่พระเอกคนนี้
อันนี้
คนนี้ นี่นางเอกได้ข่าว
เสื้อขาว เสื้อขาวก็ ตัวประกอบใช่ไหม
สีชมพู
เออ เสื้อชมพูแหละตัวประกอบ
ผมเป็นพระเอก
ผมพระเอกครับ อย่าไปฟัง
ทำไม
ผมพระเอก โอ้ย ผมพระเอก
เฮ้ยมาดูแบบ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปโพไซดอนกันนะครับ
ยี่สวยไว้สัตว์
จะไปกินโอมากาเสะครับ ตอนนี้กำลังดังที่โพไซดอนครับ
ใช่ครับ
ใครจ่ายอะครับ
โอมากาเสะเป็นเอ่อโอมากาเสะเปลือยใช่ไหมครับ
ถ่ายคนได้ไหม นี่นี่นี่
ใช่ครับก็คือวาง
ถือว่าแล่สดๆ จุ่มน้ำ
ใช่ หมายถึงข้าวครับ
ติดตามช่องพีคนะครับด้วยนะครับ ยังไม่ได้ยังไม่มีช่องนะ
หนึ่ง
ก็ฝากจำชื่อไปก่อน
วันนี้พี่บิ๊กจะพาไปโพไซดอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สี่ห้า
ไปทัศนศึกษา
พี่ก็ มี member อ่าฮะ
สอง
ไปทัศนศึกษาที่โพไซดอนนะครับ
พี่บีก็อยู่ข้างในนั้นด้วยนะครับ
ใช่
เอาเดี๋ยวเส่งเดี๋ยวกล้องไป
ส่วนคนนี้เจ้าของโพไซดอนนะ
สวัสดีครับ ให้บริการครับต่อไฟเบอร์ฟรีนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวให้เส่งถ่ายรูปต่อเอาถือ
นี่นี่พระเอกได้เห็นแล้ว
สวัสดีครับ ผมข้าวกล้อง เอส ที วาย ช่อง YouTube ข้าวกล้องปฐมธรหลังวุฒิกุล
ดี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  มองกล้องห้า
โอเคครับ
ครับ
หนึ่ง
เสื้อ Meaningful Band สั่งได้ครับ ห้าหมื่นเก้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าร้อยเก้าสิบ
แพงอ่ะลดได้ป่ะครับ
โอ้โหผมโดนพวกนี้ด่าไป
ก็ Meaningful Band ครับ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็ยิ่งใส่ยิ่งเท่
ถ้าไม่ใส่อ่ะครับ
เท่กว่าครับ
ไม่ใส่ก็เท่กว่า
ก็คือห้าร้อยเก้าสิบไปซื้อ Uniqlo
แต่ถ้าซื้อจากผมเหลืออยู่สี่ร้อยเก้าสิบนะครับ
นี่คนลดราคาก็จะถูกกว่า
หยอกหยอก
เสื้อ
Uniqlo ร้อยสามสิบตอนนี้ลดเสื้อยืด
ใช่ครับ
เดี๋ยวตัดไหมตัดไหมตัดไหม